สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้มาพบกับครูแม่ครูแม่ก็ต้องมีกิจกรรมสนุกมาให้ทำอยู่แล้ว ก็คือแม่จะพาเด็กมาอ่านหนังสือกันนะคะ แต่อ่านหนังสือครั้งนี้เราจะมาอ่านหนังสือเล่มนี้กันนะคะ เด็กๆดูนะคะ เล่มนี้ ครูแม่จะแจกให้เด็กไปทุกคนเป็นเล่มที่เราจะใช้ในตลอดปีการศึกษาเลยนะคะ จนจบอ.2 เลยนะคะ เล่มนี้มาดูกันเลยค่ะ เล่มนี้ถ้าสมมุติว่าเราเปิดมาแล้ว เราก็จะเจอเป็น กอไก่ใช่ไหมคะ ซึ่งกอไก่ถึงฮอนกฮูกเด็กๆอ่านไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูแม่จะพาเด็กๆมาอ่านหน้านี้เลยค่ะ อ่านหน้าสระนะเด็กๆเปิดมาที่ตรงนี้ หน้า7ค่ะ เปิดเลย แป๊บนะคะ เด็กๆดูนะคะ ตรงนี้เขาอ่านว่าบโอทอบทออีทีไม่เอกที่2บทที่2นะคะเขาอ่านว่าสระเดี่ยว8ตัว ซึ่งเด็กๆต้องจำสระทั้ง8ตัวเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กจำสระไม่ได้เด็กๆก็จะอ่านหนังสือไม่ได้นะคะมาดูเลยค่ะสระแรกคือ สระอะนะคะสระอา อ่านตามเลยนะคะสระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู นี่คือสระ8ตัวนะคะ ต่อไปดูสิเขาเขียนยังไง ให้เด็กจำได้สระอะ มี2หัว อ่านเลยค่ะ สระอา ลากข้าง สระอิ ไม่มีขีด สระอี มี1ขีด เก่งมากสระอึ วงกลม สระอือ มี2ขีด สระอุ ลากลงมา สระอู ลากขึ้นไป ค่ะนี่คือสระ8ตัว ต่อไปเรามาดูสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวกันก่อนค่ะ สระเสียงยาวนะคะ สระอา เห็นไหมคะ สระอี สระอือ สระอู เห็นไหมคะ มันจะลากเสียงยาว ต่อไปสระเสียงสั้น สระอะ สระอิ สระอึ สระอุ เห็นไหมคะ แตกต่างกันเลย เสียงสั้นและเสียงยาว เห็นไหมคะ ค่ะเด็กๆทีนี้เด็กมาอ่านสระเสียงสั้นและเสียงยาวตามคุณครูเลยนะคะ เด็กๆดูนะคะ สระเสียงยาวก่อนนะคะ อันนี้ก็คือสระอา พูดตามเลยค่ะ มากต่อไปสระอี สระอือ สระอู เก่งมากค่ะต่อไปสระเสียงสั้นนะคะพูดตามเลยนะคะสระอะ ค่ะ สระอิ ค่ะ สระอึ สระอุ เก่งมากค่ะเห็นไหมคะสระเสียงยาวเราก็จะอ่านลากเสียงยาวถ้าเป็นสระเสียงสั้นเราก็อ่านสระเสียงสั้นก็คืออ่านสั้นๆนะคะ เรารู้จากการอ่านสระ8ตัวแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่คุณแม่จะชวนเด็กๆมาทำก็คือเล่มนี้ เป็นเล่มคัดไทยซึ่งเด็กๆก็จะต้องได้เขียนตลอดปีการศึกษาเหมือนกันนะคะคุณแม่ก็จะแจกเล่มนี้ให้ไปด้วยนะคะ พอทีนี้ คุณแม่ก็จะเปิดมาเลยนี่จะเจอหน้าแรกแบบนี้นะคะ เด็กๆเปิดมาที่หน้า3นะคะ หน้า3นี่จะเจอหน้านี้นะคะ นี่ เขาจะให้เด็กฝึกลากเส้น ตามทิศทางของลูกศรแล้วระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ให้เด็กลากดูนะคะเห็นไหมคะเส้นแรกลูกศรเขาชี้ลงแปลว่าเราต้องลากเส้นให้ลงมานะคะดูนะคะ ทับเส้นให้ตรงเลยนะคะนี่ นะคะเด็กก็ลากให้ครบ ถึงตรงนี้ก่อนนะคะเสร็จแล้วเส้นต่อไปเขาลูกศรเขาชี้ขึ้นข้างบนแปลว่าเราต้องลากขึ้นข้างบนนะคะดู ค่อยๆลากขึ้น นี่เห็นไหมคะ เหมือนเดิมเขียนให้เสร็จนะคะต่อไปเส้นข้างล่างต่อ เป็นเส้นเฉียงนะคะลูกศรชี้ลงแล้วก็ลากลงก่อน นี่ลากลงมาแบบนี้ให้ตรงเลย ให้เสร็จแล้วนี้ลูกศรชี้ข้างบน ก็ต้องเขียนข้างบนนะคะเด็กๆเขียนให้ถูกนะนี่ เสร็จแล้วมาข้างล่างต่อเลยลูกศรชี้ขึ้นข้างบนไปทางนี้เช่นกัน เราก็ ลากขึ้นไปแบบนี้ เข้มๆเลยนะคะ ส่วนเส้นสุดท้ายชี้มาทางนี้ลากลงมา ลากลงมาให้ตรงนะคะเห็นไหมคะง่ายไหมเอ่ยง่ายนิดเดียวเองนะคะลากเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะเด็กๆต้องทำทุกคนเลยนะคะเพราะว่า เดี๋ยวเปิดเทอมมาคุณแม่จะตรวจแล้วก็ให้ดาวเด็กๆทุกคนเลย มีข้อแม้นะคะทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะว่าเด็กๆทำแล้วแล้วก็อย่าลืมเก็บเล่มนี้ไว้ตลอดเลยนะคะเพราะว่าเราจะใช้ตลอดทั้งเทอมเลย วันนี้เด็กๆก็ไปเขียนกันต่อเลยนะคะวันนี้ก็คุณแม่ก็พอแค่นี้นะคะบ๊ายบาย